สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ BeBear จะพาไปเที่ยวตลาดพลูกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดพลูแล้วนะทุกคน เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่พวกเราจะไปตลาดพลูกัน วันนี้นะคะ เราจะไปตามหาไอติมไข่แข็งที่ว่าเด็ดกันค่ะ
ถามพี่เขาดิไอติมอ่ะ
พี่คะร้านไอติมไข่แข็งนี่อยู่ตรงไหนอะคะ ข้ามเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ อ๋อ
เท่าไหร่ครับ
นี่ทำไม นี่มันอะไรกัน อะไร ยังไงวะมึง
นี่ไงไอติม
นี่ไงไอติม ไอนี่อ่าง
ไข่นี้อ่างชื่อร้านชื่อนี้อ่าง
อ๋ออ๋อรู้แล้ว
ไข่นี้อ่างชื่อร้านชื่อนี้อ่าง
อ๋อ อ๋อรู้แล้ว คอนเทนต์ คอนเทนต์ ตอนนี้เราก็สั่งไปแล้วนะคะทุกคน ไอติมไข่แข็ง ร้านนี้นะคะ ก็ชื่อว่าร้านนี้อ่าง เราสั่งไปกลับบ้านนะคะ เพราะว่าโต๊ะเต็ม มันจะอยู่ริมทางรถไฟแบบนี้เลย ได้แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ เราสั่งเป็นไอติมไข่แข็งแล้วก็2ถ้วยกลับบ้าน กินตรงไหนหรอ มันจะมีที่นั่งไหมอะ ไม่น่าจะมีแล้วแหละ เอากลับไปกินที่รถ
ละลาย
นี่ ไหนอ้วนดูดิ เฮ้ย โชว์ให้กูดูหน่อย ไหน ได้มาแล้วนะคะทุกคน 2ถ้วย
แล้วถามมืดๆเนี่ยนะ แล้วแต่เอาช้อนนี้ก็ได้
ช้อนนี้ เอาช้อนนี้ก็ได้ วางไว้นี่นะ
ออกมาทำไมเรา
อ้าวก็เผื่อมึงใช้ไงกูก็เลยวางไว้ตรงนั้นให้
เริ่มเลย เริ่มเลย
เริ่มเหมือนกัน
หนึ่งสองสาม
เริ่มเหมือน <laughs> อะไรขนมเบื้อง
อ๋อมันมีมะพร้าวกับอะไรอ่ะ
อุ้ยมันไหลเลยเหรอ
ใช้มือจับเลย
ซ่อมไงซ่อมได้เปล่า
วันหลังต้องพกละเล
<laughs> ต้องพกตลับอ่ะ มันต้องคนนะคะเราได้มามันจะแบบไม่แข็งเลยนะมันต้องคน คนให้มันแข็ง อันนี้ไส้อะไร
ใส่กุ้ง
เค็ม ไส้เค็มเป็นไง
แข่งกันแล้วแหละ
ได้ยัง แข็งแค่นี้เหรอ แต่มันละลายเนาะไอติมมันละลาย เป็นไง
เอาปะ
อะไร
ให้ลอง เอาเหรอ
มันต่างกันไงวะ อ่ะ ไปหยิบก่อน
ทำไม
มันหยิบยาก
มีไส้หวานอันนั้นไส้เค้ก
อ๋อไม่หักให้เรามั้ง หักไปได้ไหม มันใหญ่อ่ะ
มาหักแล้วไปแล้วงั้น
อ๋อ
อร่อย
เอออร่อย ไป โทรศัพท์กูเริ่ม <laughs> เออถ่ายคลิปเยอะ อะไรนะ
เครื่องมันหนัก
แป๊บนึงไปรอตรงนั้น
ไอ้เจ้ามาแล้ว เอา อีเบส ต้องงานหลุย
<laughs> ดีเวนด้วย หน้าฟ้าเลยอ่ะ หน้าม่วง เออ
ไปหนึ่งนะต้องเจอหนึ่ง แล้วเขาเรียกกลุ่มหนึ่ง
นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง
นี่ฝั่งนี้สวยมาก
ฝั่งไหนสวย
Amazing Hello Market Power.
อ่ะ